อุ้ยอุ้ยย่อยอุ้ยอยู่ไหมอุ้ยใจสวยน้องอามใหญ่หลุด โอ้คุณทวน
Sorry ass DJ.
โอ้โห หญ้ามันเริ่มตายน้องอาม หญ้ามันเริ่มตายตีได้
หญ้าเริ่มตายปะ
พอหญ้าเริ่มตายตีได้
ตีได้ก็จริงแต่ถ้าไม่ได้ตัวก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
ได้ หุ้ยนู่น หุ้ยตีไปเลย ตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นฝูงอ่ะปลานิล ตีไปเลย โอ้โหอย่างไกลทุกคน ของเราก็ไม่เท่าไหร่นะทุกคน80 เมตรเอง
เย็นข้างหน้านะต้นไม้ข้างหลัง
ตูม
ไม่ทันตี
อะไรคนเถื่อน
ตีไม่ทันตี
ยังไม่ทันตีเลย หุ้ยขึ้นน้องอ้ำ
รถกับลูกปลาเหรอวะ
จริงเหรอ
ใช่ กับนี่นะ
ลองนอนได้ไหม
หนอนนะครับตียากนะหน้ามันลุกอ่ะ
ชนยังนี้แต่ว่ามันไม่กัดนี่ เนาะ ชนยังนี่เห็นป่ะแต่มัน
นี่แต่กัดยากนะ
โอ้โหดูนู้ไกลนู้ เป็นที่เหยื่อด้วยเห็นป่ะเราต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วน้องอ้ำเหรอ
เหยื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้จะเล่นเหยื่ออะไรนะ มีแค่หนอนกับกบเนี่ย
อันแหละกบอะไรของเปลี่ยนค่ายมั่ง
นะ
ไม่มีใครบันทึกเข้ามาเลย
มันซื้อเขาได้นะ
ฝั่งนู้นมั่งไง
เฮ้ย
กัดเด้อ เฮ้ย มาดีวะช่องกันร้อน
อยู่ในน้ำแล้วบังนะ
ฮะ
คอยให้
เนี่ยตีเดี๋ยวก็กลับแล้ว วันนี้มีวันของเรา วันของใครไม่รู้ ตีไป
ไม่รู้ของเราวันไหนอะ
ได้ตัวก่อน
รับตัวแล้วกันนะ
โชว์ของก่อนนี่
เล็กใหญ่นับหนึ่งก่อน
นี่คน ให้มันกัดไปก่อนนี่เนาะ
ใช่เหรอ
บังเอียดเลือกเหยื่อผิดสีไหมว่าเห็นสีเหลืองไม่กัดเลยวะ
อาจจะสีเขียวหนักกว่าบ้าง
ตัวดีๆบังเอียดแจกน้องๆหมดแล้วไง
ขายแจกแล้วเออ
บังเอียดไม่ค่อยให้หรอกตัวไม่ดีอ่ะบังเอียดให้ดีๆหมด
หมวกก็ให้นะวันนะ
ให้หมดนี่
ให้หมด
ผมไอซีบังเอียดให้หมด
ดีทุกคนนะไม่เหลือกลับมาแค่เกงในตัวเดียวนะ แจกหมด
กัดสิลูกปุ้ม พอบังเอียดสั่งให้กัดแล้วมากมันจะกัดนะ
อะไรหมดอ่ะ
อุ้ยมันไปอยู่ในหมดนะน้องอาม
ไม่รู้หรอวะเงียบเลย ไม่กัดเลย
อุ้ยอุ้ยย่อยอุ้ยอยู่ไหมอุ้ยใจสวยน้องอามใหญ่หลุด โอ้คุณทวน ผมบอกว่าไม่กัดไม่กัดอุ้ย อุ้ยอย่าเดินสิคุณทวนอุ้ยอุ้ยทุกคนมันคือเพิ่งเห็นไส้ย่อยโอ้ยหลุดเออ
เวียงก็กดทีละปูนขึ้นไปเลย ตัวหลุด
โอ้ยทุกคน โอ้ยของคุณทวน โอ้ยได้ถ่ายรูปแล้วหลุดพอดีเออ
ไม่บังไม่
หลุดแล้ว
หลุดแล้วบัง เวียงขึ้นไปเลย
เอา gripper gripper gripper
อุ้ย
ทุกคนไส้สวยเลยอ่ะไม่กัดไม่กัดแต่ว่า
ส่งสายด้วยนะเมื่อกี้อ่ะ
ได้รูปแล้วทุกคนได้รูปแล้ว
เฮ้ยไม่หลุดบังไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ได้รูปคู่เบ็ดใหม่แล้ว อ๋อมันยังไม่หลุดเหรอ
ยังไม่หลุดยังไม่หลุด
ยังอยู่เหรอ
มันกัดปุ๊บ
โอ้ยติดอยู่เฮี้ยงเดียวเองอ่ะ ตัวใช้สวยด้วยน้องอามเออ สุดจัดอะทุกคน
นึกว่าจะเฮลเลยทุกคนวันนี้
บอกแล้วมามึงเหยียดไม่มีพลาด
โอ้ เฮ้ยใหญ่ กัด
ใช้สวยเลยทุกคน
ดีจะเปิดเบรก
เอาซ้ำเองว่ะมันไม่เข้าเบอร์
ไม่เข้าปะ ใช้สวยใช้สวย
แต่ว่ามันไม่ค่อยพีเนาะ
ใช่ยัง
ผอมนิดๆแต่ว่าใช้สวยมาก
ใช้ก็โอเคนะ
โอ้ยทุกคน
เฮ้ยไม่เข้าปากอะบัง
เฮ้ยไม่นับ
นี่
แต่ว่าเด็ดอ่ะโอ้ยปลาสวยมากตัวนี้เนาะ
ติดคอ ใช่ปะ
ทุกคนได้ถ่ายรูปแล้วทุกคนสวยโอ้ยตีไปได้ไงวะตรงนั้นอ่ะ
ตีไปไกลเลย
เฮ้ย ปลามันนอนอยู่น้องอำเนาะ มาต่อเราต่อแล้วทุกคนเราทำแต้มหน่อย เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปนะทุกคน เฮ้ยคนเตือนมีของชูแล้วว่ะ กัดดุด้วยน้องอำเนาะ
ใช่บังเบ็ดไม่เข้าปากนะบัง
เออ ไม่น้องอามไม่ส่งไงกัดวัดเลย
ใจตรงจังหวะนั้น
ไม่ตกใจได้ไงนึกว่าไม่มีปลา
เงียบนึกว่าเฮ้แล้วอ่ะ
ที่ไหนได้ตัวเติบทุกคน โอ้ใหญ่มาก สวย คงเห็นก็น่าจะกัดบ้างแหละ มันแอบอยู่แถวนี้จริงแอบปลาทุกคนเหรอ เราต้องตีออกไปข้างนอกหน่อย ของคนเตือนจัดตึงไปเลยนะเมื่อกี้ ตีไปไกลด้วยใช่เออกัดไกลด้วยกว่าจะกรอกลับมาถึงนี่
เบรกด้วยนะเมื่อกี้อ่ะ
ใช่ สวยสวยสวยถือว่าดีเยี่ยม ได้ปลาไซส์สวยด้วย มีเยอะช่อนตรงนี้มีเยอะ สวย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 
มีบางใจสวยมั้ย
แก้วแก้วแก้วใช่สวยเนี่ยได้ใช้แบบนี้สัก4-5 ตัวนะ
โอ้
มันมืออ่ะ
มือ
น้องอามก็รีบเกินกว่าหลุดใช่ไหม
ใช่บัง
น้องตรงนู้นก็ขึ้นน้องอาม
ไปไปนะ
มีกำลังใจแล้วเลยทีนี้ ได้ถ่ายคลิปด้วยใช่ไหม
ใช่บังทาย
สวย
โอ้ย คลิป20 นาทีพอดีอ่ะ
แก้ว
มาเลย
อีกสักตัวก่อนอีกสักตัวก่อน
ไปทำไมสักตัว
แล้วมันจะกัดไหมได้ป่ะ
เก็บยางที่กัดนะ นะสุพรรณ
เฮ้ยนายสุภาพเลยเหรออย่าไปตี เดี๋ยวมันเข็ดมือ
ใช่
อย่าไปตีอย่าไปตีมันปวดมือ
ต้องถอดใบหูออกใบหนึ่งใบนะคนนะเก็บใบที่งอไว้อะ งั้นปลาวิ่งหนีแน่
ขึ้นขึ้น
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยก็มีของโชว์วันนี้ไอ้ แหมฟูเลย
ไม่สายมันลากปลามาพี่
เฮ้ยสายมันลากปลามันลากปลา
ก็สายมันแน่นเกินไปปะ
พูดเขาทำไมลูก เขาบอกแล้วอย่าว่าคนอื่นลูก
ตีไปตรงนู้นอะเมื่อกี้
ใช่ไปไกลแล้วก็โอ้โหกัดดังตูมเลยทุกคน
นี่ถ้าส่งนานเกินเมื่อกี้ ไม่โดนแน่เพราะว่ามันโดนขอบปากมันกลับไม่โดน
แต่ว่าเสียงกัดนี่ได้แรงมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
ดังตูมมันทุกคน ดังตูม อย่างเท่ทุกคน
เดี๋ยวสโลว์ให้ดูทุกคนช็อตนี้นะ
นี่
เดี๋ยวสโลว์ให้ดู
มีของเลยใช่ไหมวันนี้
เล็กๆกันถ่าย ทำช็อตสโลว์ให้ทุกคนดูทุกคลิปนะ
เดี๋ยวนี้ขี้เกียจเลยไหม
หลังๆขี้เกียจ <laughs> ไม่กลัวลงไม่ทันเวลาไงวะ กลัวมันลงเลยเวลาก็เลยไม่ได้ทำไม่ได้ตัดมาก
หุ้ย
กัดอะไรวะ
ตัวเล็ก
เล็กจำหนึ่งมาก่อนตอนนี้
หนึ่งเอานับแล้วอุ้ยอุ้ยน้องอามตัวโคตรใหญ่ตีไปเลยตีไปเลย ไม่มันวิ่งไปทางนี้แล้ว ช้าเกินน้องอาม
ยังเหยื่ออยู่
เดี๋ยว อุ้ยตรงนี้ก็ขึ้น นู่นนั่นมันขึ้นอยู่งั้นมันกินลูกปลาอยู่ ไม่รู้มันจะกัดไหมนะแต่ว่านะ วิ่งอยู่แถวนั้นนะตัวนึง ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวนี้แน่นอน
ไซส์เดิมเลยตรงไหนนะ
เราต้องขยับมากมั้งเดี๋ยวน้ำเหนือ
อ๋อ ไซส์เดิมไซส์เดิมไซส์เดิม มันไล่ลูกปลาอยู่แถวนั้นแหละ ไม่เอาเว้ย นู่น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  โอ้ยของเอตีโคตรไกลอ่ะ
เสียงดังยิ่งกว่า DC นะทุกคนนะ
ตูม
DC ขายหน้า
ตูม
ขึ้นมาข้างหลัง
ตูม เอามาวิ่งใกล้กันเลย
ให้บังก่อนให้บังก่อนเดี๋ยวมันกัดของบังก่อน มันได้เราได้ตัวแล้วไง
ไอ้ เฮ้ยแต่ว่าตัวใหญ่อะเมื่อกี้
เล็กๆฮะ
วิ่งอยู่แถวนี้ตัวใหญ่จริงอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยชนเยอะว่ะแถวนี้ว่ะ
น้ำทิ้งทุกคนคนเตือน
ตูม ลองไปหูบังเอียดเด้อ ตูมอุ้ย
อุ้ย บัง
อุ้ยอุ้ยมาแล้วโอ้ยใช่ป๊อกกันทุกคนหลุดอุ้ยไม่หลุดอุ้ยเต็มปากอุ้ย
อุ้ยรูด
อุ้ยเต็มปากทุกคนใช่ป๊อก เฮ้ยไม่ได้สงสัยไงแค่งดคันลงอ่ะ
ใช่ เออ
แต่ตัวเล็กเกินไงเนาะ
ใช่เล็กมากอะเมื่อกี้ตัว
เล็กเกินแต่มันมาได้ไงวะ
ไปไม่เกิน2 ขีดนะทุกคนนะ
เฮ้ยแต่กัดโหดเลย
เฮ้ยเฮ้ยพอกันแล้ว มาว่ะมาว่ะบังมาว่ะ
มาแล้วมาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้วอะไรมาขี้
ขี้แล้ว อุ้ยเสียงเลย เบรกเงียบได้ไงเงียบกำลังดังอยู่ โอ้ยคนเตือน เงียบนึกว่าตัวใหญ่แล้วเมื่อกี้นึกว่าตัวใหญ่นั้นทำการแล้วอ่ะ
กัดดังมาเมื่อกี้นะตอนนั้น
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวตามมา
ตามจริงหรือเปล่า
ละเอียดมากทุกคน
มาแล้วทุกคนจังหวะนี้
ถือว่ายังไม่มายังไม่เห็นตัวนะทุกคนนะ
เออหลุด
หลุดเสียดาย
ไม่สายมันหย่อนด้วยตอนนั้น ตอนวัดมันลอยมา
ใช่ใช่
แต่ว่าก็พอได้ดึงอยู่ โอ้ไม่ไกลเท่าไหร่นะตีนะ
ไกลอยู่บาง
30 เมตรเองน้อง
เฮ้ย ก็ขี่
ปลามันกัดอยู่ข้างนอกไป เฮ้ย เฮ้ย
กัด
ไม่ผ่านยาว
เสียจังนึกว่ากัดแล้ว
ไม่ในคันในมือมันกระตุกไหม เฮ้ยมีของมีของ บอกแล้วไม่ยืนฝั่งนี้ไม่เชื่อ
โอ้
ไปตีอยู่ฝั่งนู้น
ยืนตีอยู่ฝั่งนู้นตั้งนานแล้วกันนะ
โอ้โหทุกคน โอ้โหน้องอามไม่ไกลเท่าไหร่
ยืนฝั่งนี้ไม่ถึง10 นาทีเลยนะ แต่ตึงมือแล้ว
นี่ถ้าเปลี่ยนเราเปลี่ยนเหยื่อมาวันใหม่แล้วเงี้ยมันกัดน้ำเงี้ยแล้วนะเพราะเหยื่อนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่เงี้ย
ใช่ มันต้องหาเหยื่อดีๆหน่อย ขึ้นซื้อทวินคนละตัวไหมบ้าง
โอ้ธรรมดาถ้าเป็น มันหมดในของมันหมด
มาแล้ว
ออกมาแล้วเหรอ
ใช่มาแล้ว
แวะดูแล้ววันนั้น
ไปดูแล้วโอ้มาเต็มเลยบังเนอะ
จริงเหรอโอ้ได้จัดไป
คนละตัวไหมคนละตัวไหม
เฮ้ย150 2 ตัวไปเลย
แล้วเจ็บตัวบังตอนนี้
170แล้วเหรอโอ้ขายแพงแล้ว
ใช่
แต่เงินขาย250แต่ว่า
แพงเกิน
เอากำไรไง
กำไร 300%
ขายยังไงขาดทุนวะเออ
มีต้นไม้ข้างหลัง
อุ้ยโดนแล้วมึงเอียดทุกคน เป็นไรวะ เอียดโดนอะไรทุกคน อ๋อได้แล้วได้แล้ว หวดแรงๆไม่ค่อยได้เว้ย กัดเชี่ยวเว้ยบ่อนี้ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะมาบ่อยแหละ แต่กัดเชี่ยวอยู่ โอ้ยตีเบาๆเองทุกคน30 เมตรเอง กัดเด้อ โอ้อุตส่าห์ลดคันแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าไซส์ใหญ่เกินไงทุกคน ถ้าตัวนู้นได้แน่นอน อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยติดแล้ว บอกว่าอย่าเดินน้ำกระเพื่อบกระเพื่อบ ไม่กระเพื่อบได้ไงติดหญ้าแล้วทุกคน เสียดายไง อุ้ย โดนอะไรวะอ๋อสาย มันขี่กันอยู่ เฮ้ย ขาด
ขาดหรือไม่ขาดไม่ขาด
ขาด กลับบ้านเลยทุกคนไป สายเป็นคุณแล้ว ล่อสายไปก่อนมึงทุกคน โอเคถือว่าดีอยู่ได้กัดแล้ว เดี๋ยวมาดูผลงานของคนเตือนกันมา จัดไปคนเตือนนี่คุณ ได้สวย เห็นไหม เฮ้ยโอ้ยคุณ ไซส์เป็นไง นี่ ทุกคน ไซส์โลอ่ะทุกคนบอกเลย พูดเอาเองนะว่าโลไม่โลดู ไซส์สวยนะทุกคน
ทำไมเราถ่ายปลาดูตัวเล็กแล้ววะ
จริง
คนอื่นถ่ายปลาตัวใหญ่
สวยทุกคนโอเค
ก็ใหญ่เกือบโลอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้มาเห็นด้วยมาเห็นแล้วไปก่อนสวัสดีครับ กัดไหม โอเคทุกคนคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมดูคลิปต่อไปนะครับเป็นคลิปใหม่จากช่องแต่ละช่องของบังเอียดนะบอกเลยว่าสนุกสุดมันแน่นอนนะครับและที่สำคัญอย่าลืมฝากกดติดตามช่องต่างๆของบังเอียดด้วยนะครับเพราะบังเอียดหล่อมากสวย